โรงเรียนวัดถ้ำรงจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดถ้ำรงผ่านผดุงร่วมกับสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพบริหารการศึกษาบ้านลาด จัดกิจกรรมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นลูกเสือที่มีระเบียบวินัยความเสียสละและการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม บรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความสง่างามและความภาคภูมิใจของลูกเสือเนตรนารีและผู้บังคับบัญชาที่พร้อมใจแสดงออกถึงความสามัคคีและความมุ่งมั่นในการดำรงไว้ซึ่งอุดมการณ์ลูกเสือ ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใน ที อาร์ News ข่าวสารโรงเรียนวัดถ้ำรงเพื่อทุกคนในชุมชนของเราสวัสดีค่ะ